สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel Realpangk ค่ะ วันนี้นะคะแป้งจะมาเล่าประสบการณ์การทำงานที่ร้าน Panda Express นะคะที่อเมริกาตอนที่แป้งไป Work and Travel ค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จักร้าน Panda Express นะคะ Panda Express เนี่ยมันเป็นร้านอาหาร Chinese American นะคะที่ค่อนข้างดังในอเมริกานะคะ แล้วก็เมนูที่แบบดังมากๆนะคะ ที่ฝรั่งชอบกินเนี่ยก็คือ Orange Chicken ค่ะ ก็คือมาจากร้านนี้เลย วันนี้แป้งก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานที่ร้าน Panda Express นะคะเผื่อว่าเพื่อนๆที่อยากจะไปทำงานที่อเมริกา แล้วก็อยากจะไปสมัครงานร้าน Panda Express จะได้รู้ว่ามันมีการทำงานประมาณไหนบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อมูลทั่วไปของร้านที่แป้งทำก่อนนะคะ แป้งทำ Panda Express สาขา Pier Park ค่ะในเมืองปานามาซิตี้บีชรัฐฟลอริดา ตอนนั้นที่แป้งทำนะคะ แป้งได้ค่าจ้างอยู่ที่ชั่วโมงละ 15 ดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น OT เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 22.5 ดอลลาร์ค่ะ แป้งทำ Panda Express นะคะ เป็น second job ของแป้งหรือว่างาน 2 ของแป้งนะคะ เพราะว่างานหลักหรือ main job ของแป้งก็คือ McDonald's นั่นเองค่ะ ดังนั้นใน 1 สัปดาห์นะคะ แป้งก็จะมาทำงานที่ Panda Express เนี่ยไม่กี่วันนะคะ ก็คือน้อยกว่าการทำงานที่ Mac สำหรับการสมัครเข้าทำงาน Panda Express นะคะ จริงๆ Panda Express เนี่ยเป็นร้านที่ค่อนข้าง chain ใหญ่นะคะ เขาจะมีเว็บไซต์ของเขาเองเป็นทางการ แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการเปิดรับสมัครงานในเว็บไซต์ของเขาได้ โดยการแบบใส่ zip code ของเมืองตัวเองที่เพื่อนๆอยู่นะคะ พอเพื่อนๆใส่ zip code ของเมืองตัวเองเข้าไปนะคะ ก็จะเจอสาขาที่เขาเปิดรับคนอยู่นะคะ ก็สามารถส่งใบสมัครเข้าไปได้ค่ะ แต่จากประสบการณ์ของแป้งตอนนั้นที่แป้งสมัคร Panda Express นะคะ ก็คือแป้งเข้าไปสมัครในเว็บด้วย แล้วก็แป้งเข้าไปที่หน้าร้านเลยค่ะทุกคน ก็คือตอนนั้นที่แป้งไปเนี่ย manager อยู่พอดี แล้วแป้งก็แจ้งเขานะคะว่าแป้งเป็น J1 Student แป้งทำงาน 1 อยู่ที่ร้าน McDonald's ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็แป้งอยากจะหางาน 2 มาทำในช่วงที่แป้งมีวัน day off ซึ่งก็โชคดีมากๆ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นแป้งไปค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เขากำลังขาดคนพอดี ก็เลยสมัครแล้วก็ได้เลยนะคะ manager ก็คือเหมือนสัมภาษณ์เราไกลๆแล้วเรียบร้อย แล้วก็ให้เรากรอกใบสมัครเข้าไปในเว็บไซต์อีกที แล้วก็มาเริ่มงานเลยค่ะ ดังนั้นแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครกำลังอยากจะทำงาน 2 ที่ Panda Express เนี่ยก็แนะนำว่าไปที่หน้าร้านได้แล้วก็เข้าไปขอคุยกับ manager เลยจะแบบดีที่สุดค่ะ Panda Express เนี่ยจะมีวัน orientation นะคะสำหรับพนักงานใหม่ทุกคน เขาจะนัดเราเข้าไปที่ร้าน 1 วันนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปดูในร้านว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องทราบก่อนจะเริ่มงาน วันนั้นที่แป้งไป orientation นะคะ manager เนี่ยก็พาเดินดูรอบร้านเลยทุกคน ดูทุกมุมดูทุกจุดในร้านนะคะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ในครัว ในห้องเก็บของ ในโซนของ kitchen ในโซนของ drive thru ในโซนของล็อบบี้เสิร์ฟอาหารต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราต้องทำค่ะ แล้วก็จะมีการแนะนำเมนูอาหารให้รู้จักนะคะว่าเมนูของร้านเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันมีรหัสเรียกยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้หลายคนที่เป็นจุดที่ค่อนข้างยากสำหรับคนที่จะเข้าไปทำงานใหม่นะคะ ก็คือการจำรหัสอาหารนี่แหละ แต่เดี๋ยวแป้งเล่าให้ฟังใน part ต่อไปค่ะ และ manager ก็จะมีการแนะนำพวกยูนิฟอร์มที่เราต้องใช้นะคะ คือยูนิฟอร์มของ Panda Express เนี่ยเอาจริงต้องบอกว่าค่อนข้าง strict มากๆ ถ้าเทียบกับตอนทำที่ McDonald's นะ ยูนิฟอร์มของ Panda ก็คือจะคล้ายๆร้านทั่วไปนะคะ ก็จะมีอันแรกก็คือเสื้อยืดสีแดงนะคะ ซึ่งก็คือตัวที่แป้งใส่อยู่นะคะทุกคน เสื้อของ Panda แป้งยังเอามาใส่อยู่เลย เพราะจริงๆมันใส่สบายมากนะคะ อันนี้ทุกคนก็จะได้มาคนละหนึ่งตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีเป็นผ้ากันเปื้อนสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมวกแก๊ปนะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนต้องใส่นะคะ แล้วก็ระหว่างทำงานถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย นอกจากใส่หมวกแล้วนะคะ เขาจะบังคับให้ใส่hairnet หรือว่าเป็นแบบตาข่ายเก็บผมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ผมเนี่ยมันหล่นลงไปในอาหาร นอกจากนี้ทุกคนก็จะได้เป็นป้ายชื่อนะคะ ติดตรงผ้ากันเปื้อนของตัวเองด้วย แล้วก็กางเกงก็คือเป็นกางเกงสแล็กสีดำปกตินะคะ ที่ต้องยาวคลุมข้อเท้า ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าทำงานที่กันลื่นสีดำปกติเลยค่ะ ที่ Panda Express เนี่ย manager ค่อนข้าง strict เรื่องเครื่องแบบมากนะคะทุกคนทุกครั้งที่มาทำงานตอนเช้าเนี่ยเขาจะตรวจก่อนเลยว่าโอเค you ใส่เน็ตผมหรือเปล่าโอเค you ใส่ของครบหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าไหนเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ manager ก็จะเดินเข้ามาเตือนเลยค่ะสำหรับตำแหน่งต่างๆที่มีในร้าน Panda Express นะคะจะแบ่งอยู่เป็นประมาณ 2-3 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นเลเวลพนักงานทั่วไปนะคะ มันจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 นะคะ front of house หรือว่า FOH แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ back of house หรือว่า BOH นั่นเองค่ะ ความแตกต่างนะคะก็คือคนที่ทำ front of house เนี่ยก็คือคนที่รับด้านหน้าทั้งหมดด้านหน้าร้านนะคะ ก็คือการทั้งแบบรับออเดอร์ดูแลลูกค้าต่างๆ ส่วน back of house เนี่ยก็คือเป็นคนที่ดูแลในห้องครัวนะคะทำอาหารออกมาแล้วก็ล้างจานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแบ่งตำแหน่งกันชัดเจนเลยว่าผู้ชายจะไปทำ back of house ผู้หญิงจะทำ front of house ค่ะ แล้วก็การทำงานในกะกะหนึ่งนะคะ ก็จะมี manager อยู่ประมาณ 1-2 คนนะคะ คือจะมีเป็น shift manager คนดูแลกะนั้นๆ แล้วก็จะมีเป็นแบบ head manager head ใหญ่ค่ะสำหรับกะการทำงานแล้วก็เวลาการทำงานนะคะ กะการทำงานเนี่ยจริงๆ ถ้าอิงจากของแป้งนะคะ แป้งจะได้อยู่ 2 แบบ อย่างแรกนะคะก็คือกะที่เป็นแบบ full day คือถ้าเป็น full day เนี่ยแป้งจะมาทำที่ Panda Express วันที่แป้งเป็น day off จาก McDonald's นะคะ โดยที่วันที่ทำ full day แป้งจะทำตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ ก็คือ 10 a.m. ถึง 10 p.m. นั่นเองค่ะ คือแป้งมาเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านด้วย อันนี้คือทำเต็มวันเลย ส่วนแบบที่ 2 นะคะ แป้งจะได้กะเป็นแบบ 4 ชั่วโมง ก็คือแป้งจะมาทำที่ Panda Express เนี่ยในช่วงกะตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่ McDonald's ตอนกะบ่ายค่ะ ดังนั้นเนี่ยตอนช่วงเช้าแป้งจะได้ทำ4ชั่วโมง ก็คือเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 โมงนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกตารางการทำงานนะคะ มันจะเป็นแบบ weekly นะ คือ manager เนี่ยเขาจะมีการจัดตารางว่าทุกคนจะได้ไปทำวันไหนวันไหนเนี่ยแตกต่างกันไปตามแต่ละสัปดาห์ แต่จริงๆตรงนั้นเราก็สามารถ negotiate กับเขาได้นะคะว่าโอเคเราอยากจะ fix วันไหมว่าเราเนี่ยมาทำงานที่นี่ได้แค่วันไหน เพราะว่าเรามีงานหลักใช่ไหมคะ แป้งจะมี day off ที่ค่อนข้างแน่นอนจากงานหลัก ดังนั้นแป้งจะมาทำ Panda Express เนี่ยเป็นวันเดิมๆ ซึ่งก็เป็นวัน day off ที่แป้งหยุดนั่นเอง เพราะว่าแป้งจะได้ทำได้เต็มวันสำหรับสวัสดิการที่ได้รับนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แป้งทำงานแค่ 4 ชั่วโมงคือช่วงเช้าใช่ไหมแป้งจะได้เบรก1เบรกก็คือ 30 นาทีนะคะโดยจะได้กิน meal ฟรี 1 มื้อค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ฟินมากเพราะว่าอาหารใน Panda Express เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับอาหารบ้านเราก็คือมีข้าวทุกคนคือแค่นั้นแบบเด็กไทยมีความสุขแล้วแป้งก็จะได้กินข้าวฟรี1มื้อค่ะแต่ถ้าเกิดวันไหนที่แป้งทำเป็น full day 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเนี่ยแป้งจะได้เบรก2รอบรอบละครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็จะได้กินข้าวทั้ง 2 มื้อเลยคือแบบมันฟินมากทุกคนข้าว Panda Express คืออร่อยมากๆนะคะคือพูดแล้วคิดถึงมาก นอกจากนี้นะคะก็ยังจะสามารถดื่มน้ำอัดลม soft drink ต่างๆ ชาต่างๆนะคะ ในร้านได้แบบตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับกฎระเบียบในร้านนะคะ ถ้าเกิดเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องยูนิฟอร์มที่แป้งบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันต้องเป๊ะมากๆนะคะ ทุกคนต้องแต่งมาครบตามที่เขากำหนดนะคะ ถ้าเกิดวันไหนไม่ครบเนี่ย manager จะเข้ามาเตือน ตอนช่วงที่แป้งไป work เนี่ยมันเป็นช่วงที่โควิดยังมีอยู่นะแล้วช่วงนั้นน่ะคือทุกคนในร้านต้องใส่แมสตลอดเวลาจริงๆค่ะทุกคนทำงานทั้งวันก็คือต้องใส่แมสตลอด อย่างที่ 2 ก็คือห้ามเล่นโทรศัพท์แบบ เลยค่ะทุกคน มันจะไม่เหมือนตอนที่เราทำแมคโดนัลล์นะคะ คือนั้นมันค่อนข้างชิลมาก ระหว่างที่มันไม่มีออเดอร์เราก็เล่นได้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าตอนไหนที่เรามีช่วงว่างนะคะ คือห้ามยืนเฉยๆ เราต้องไปหาอย่างอื่นทำไม่ใช่แบบยืนเล่นโทรศัพท์ ไม่งั้นเราจะโดนแบบหัวหน้าดุทันที แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือห้ามเอาอาหารกลับบ้านค่ะทุกคน อันนี้คือแป้งเห็นชัดเลยว่าแบบวัฒนธรรมการทำงานมันต่างจากการทำงานแบบที่แมคโดนัลล์มากๆนะคะ ห้ามเอาอาหารกลับบ้าน ถ้าเกิดอาหารเหลือก็คือทิ้งเลย หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินจริงๆนะคะ ก็คือต้องกินที่ร้านตอนที่เราแบบเลิกงานกำลังจะปิดร้าน แต่ว่าห้ามเอาอาหารกลับบ้านโดยเด็ดขาด ที่ Panda Express นะคะ การจ่ายเงินเนี่ย paycheck จะออกทุกๆ 2 สัปดาห์เหมือนกับทุกที่เลยค่ะ โดยที่แป้งก็ยังแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าระบบเป็น direct deposit นะคะ ก็คือเขาจะโอนตรงเข้าในบัญชีเราเลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำเรื่องขึ้นเช็คอะไรให้วุ่นวาย อย่างหนึ่งที่แป้งชอบมากๆเกี่ยวกับ Panda Express คือเขาจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งของเขานะคะ ซึ่งแอปของเขาเนี่ยจะมีทุกอย่างที่เราจะต้องรู้นะเลยในการทำงานก็คือทั้งตารางงานที่จะมีการอัปเดตแบบ weekly นะคะ เวลาที่ตารางอัพเนี่ย manager เขาจะแจ้งเข้ามาว่าโอเค มีตารางอัพแล้วแล้วก็เข้าไปดูได้ว่าเราได้มาทำงานวันไหนในสัปดาห์แล้วก็ในกะเดียวกันมีเพื่อนคนไหนที่เข้ามาทำงานกับเราด้วยเป็นอะไรที่ดีมากเราจะได้เห็นว่ากะนั้นเนี่ยมีเพื่อนคนไหนที่เข้ามาทำกับเราค่ะ รวมถึงมีการบันทึก record การ clock in clock out ของเราแบบละเอียดมากนะคะ ทั้งการสแกนนิ้วเข้าสแกนนิ้วออก แล้วก็การพักเบรกต่างๆเนี่ยเป๊ะมากๆเลยเราสามารถย้อนกลับไปดู record ได้นะคะ คือมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราทำแมคโดนัลล์ใช่ปะที่มันจะต้องปริ้นเป็นกระดาษแล้วเราต้องถ่ายกระดาษเก็บไว้ทุกวัน ถ้าเกิดหายก็จำไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันสะดวกมากๆเพราะมันอยู่ในแอปแล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดแบบเออวันไหนเราลืมถ่ายจอ clock in clock out เราก็แค่กลับไปดูในแอปว่าวันไหนเรามาทำงานกี่โมงกี่โมงบ้างคือแบบดีมากๆค่ะ แล้วก็มีการบันทึกเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ payroll ต่างๆ ว่ารอบจ่ายนี้เนี่ยเราจะได้เงินเมื่อไหร่ แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่บ้างค่ะ คือมันช่วยให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นมากๆค่ะ มาพูดถึง scope of work หรือว่า task ที่ต้องทำในแต่ละวันกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนั้นที่แป้งทำแป้งทำตำแหน่งเป็น front of house นะคะ ก็คือคนที่ทำทุกอย่างที่อยู่หน้าร้านใช่ไหมคะ ซึ่งมันแปลว่าทำทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคน ถ้าแบบเริ่มตั้งแต่แบบ basic ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนจะได้อยู่ที่เคาน์เตอร์สำหรับการเสิร์ฟอาหาร คือลักษณะการเข้ามาสั่งอาหารใน Panda Express นะคะ มันจะไม่เหมือนร้านอื่นๆที่โอเคมาสั่งเมนูแล้วก็เดี๋ยวพนักงานไปเสิร์ฟที่โต๊ะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องมายืนเลือกเมนูที่เคาน์เตอร์ก่อนเลยว่าโอเค you จะเอาเมนูนี้ 1 2 3 4 แล้วเรานะคะก็จะใส่จานหรือว่าใส่กล่องไปให้เรียบร้อยแล้วลูกค้ารับจากเคาน์เตอร์จ่ายตังค์แล้วเอาไปนั่งที่โต๊ะเองดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการเสิร์ฟอาหารค่ะ ดังนั้นหน้าที่ของพนักงานนะคะก็คือการรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยเขาก็จะมาเลือกที่เคาน์เตอร์ว่าเขาจะเอาข้าวอันนี้เอาเส้นอันนี้เอาไก่อันนี้เอาเนื้ออันนี้นะคะแล้วก็รับออเดอร์เขาปกติพอลูกค้าเลือกออเดอร์เสร็จนะคะลูกค้าก็จะเดินไปที่เคาน์เตอร์ Cashier แล้วก็จะวิ่งไปคิดเงินให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็เอาออเดอร์เขากลับบ้านไปค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีออเดอร์ออนไลน์ด้วยค่ะ เวลาที่ในอเมริกาเนี่ยมันจะมีแอปสั่งอาหารคือแบบ DoorDash Uber Eats พวกนี้นะคะ เวลาที่มีออเดอร์ออนไลน์เข้ามาเนี่ยพนักงานก็ต้องทำการเตรียมให้พร้อมก่อนที่ Uber จะมารับค่ะ อีกหนึ่งอันที่เป็นตำแหน่งที่สำคัญแล้วก็ยากมากๆนะคะ ก็คือ Drive Thru ค่ะทุกคน จะบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ challenging มากแล้วเอาจริงๆอ่ะเป็นตำแหน่งที่แป้งกลัวมาก คือแป้งกลัวแล้วแป้งไม่อยากทำมากๆเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ทำนะคะเราจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากทุกคน คือด้วยความที่เรานะคะ ไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนด้วย แล้วก็เนี่ยคือการใช้ชีวิตในอเมริกาในต่างประเทศครั้งแรก แล้วในงานหลักของแป้งอะแมคโดนัลล์มันไม่ได้คุยกับลูกค้าเยอะทุกคน แต่อันนี้คือเราต้องคุยกับลูกค้ารับออเดอร์แล้วยังต้องคิดตังค์ด้วย วิธีการทำงานของ Drive Thru นะคะ ก็คือเราจะต้องใส่ headset เป็นหูฟังนะ แล้วลูกค้าเวลาที่เขาขับรถเข้ามาในร้านปุ๊บเขามาจอดตรง drive thru เนี่ยเขาก็จะตะโกนเข้ามาที่ speaker ลำโพงใช่ไหมแล้วก็สั่งว่าเขาอยากได้เมนูอะไรบ้าง เราต้องฟังผ่าน headset นะคะ แล้วเราก็ต้องกดที่จอว่าโอเคลูกค้าเอาอันนี้อันนี้กี่กล่องกี่กล่องกี่กล่องปุ๊บพอเรากดออเดอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะขับมารอเราที่ window นะคะ คือเป็น window ที่เขารับอาหารใช่ไหมซึ่งระหว่างที่เรากดออเดอร์ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องไปเตรียมออเดอร์ให้กับลูกค้าที่สั่งก่อน พอเราเตรียมของเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีลูกค้าคันอื่นที่เขาต่อท้ายข้างหลังนะคะ เราก็ต้องกดรับออเดอร์ทันทีเลยทุกคนคือมันยากมากเพราะว่าทุกอย่างมันฉุกละหุกแล้วมันเร็วมากๆนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือแบบออเดอร์ลูกค้า1คันใช้เวลาแบบแค่นาทีเดียวอย่างเงี้ยทุกคน แล้ว drive thru คือมีคนยืนอยู่แค่ 1 หรือ 2 คนเท่านั้น ในระหว่างที่เราตักออเดอร์ของคันแรกอะถ้าเกิดว่าเรายังตักไม่เสร็จใช่ไหมลูกค้าคันต่อไปเขามารอแล้ว เราไม่สามารถแบบเอ้ยขอตักคนนี้ให้เสร็จก่อนขอเคลียร์ออเดอร์นี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปรับคนต่อไปได้เพราะลูกค้าจะไม่รอค่ะ เราก็ต้องกดรับออเดอร์ของคันถัดไป ในระหว่างที่เตรียมออเดอร์ของคันก่อนหน้า แล้วก็เอาออเดอร์ของคันก่อนหน้ามาเสิร์ฟแล้วก็ต้องไปคิดตังค์ของออเดอร์คันก่อนหน้าก่อน <laughs> แล้วที่ต้องกดออเดอร์ของคันต่อไปด้วยทุกคนคือมันวุ่นวายมากในแต่ละวันเวลาทำ drive thru อะแล้วจะบอกว่าแป้งทำแรกๆคือแป้งทำไม่ได้เลยทุกคน แป้งฟังผ่าน headset ไม่ออกว่าลูกค้าพูดอะไรนะคะ เพราะว่ามันอู้อี้มากๆ เวลาทำงานอะไรเงี้ยแป้งก็จะเจอข้อผิดพลาดตลอดเวลาที่เราฝึกตรง drive thru นะคะ ส่งออเดอร์ผิดบ้างออเดอร์ไม่ครบบ้าง ลืมคืนบัตรลูกค้า คิดเงินผิด แล้วก็จดออเดอร์ไม่ทันอะไรเงี้ยคือแบบแป้งโดน manager บ่นบ่อยมากๆช่วงแรกๆที่แป้งทำ drive thru นะคะ แล้วก็แป้งจิตตกไปพักนึงเลยอะคือตารางการทำงานในแต่ละสัปดาห์นะคะ manager เนี่ยเขาจะผลัดให้พนักงานทุกคนที่เป็น front of house เนี่ยได้มีตำแหน่งที่แตกต่างกันไป ไม่ใช่ว่า you อยู่ drive thru จะต้องทำ drive thru ไปทั้งอาทิตย์นะ คือบางครั้งเนี่ย you ก็ต้องไปอยู่หน้าร้าน บางครั้ง you ก็ต้องเป็น support เฉยๆ บางครั้ง you ก็ไปเป็น Cashier หน้าร้าน บางครั้ง you ก็ต้องมาเป็น drive thru อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะวนตำแหน่งกันไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกครั้งที่แบบแป้งได้วนตำแหน่งมาเป็น drive thru เมื่อไหร่คือแป้งจะแบบโอ้ยห่อเหี่ยว จิตใจห่อเหี่ยว รู้สึกกังวล รู้สึกกลัว รู้สึก panic attack ตลอดเวลา พอแป้งรู้สึกว่าแป้งจะต้องทำผิดพลาดแน่ๆ แล้วมันก็แบบผิดพลาดจริงๆ อย่างละเล็กละน้อยในแต่ละวัน คือมันมีช่วงหนึ่งที่แป้งรู้สึกว่าแป้งทำ drive thru ไม่ไหว คือแป้งเครียดมากจน manager ที่แป้งสนิทด้วยนะคะเขาก็เหมือนแบบเดินมาคุยด้วยว่าเออ you โอเคไหมที่จะทำตำแหน่งนี้อะไรเงี้ย ถ้าเกิด you รู้สึกว่า you ไม่อยากทำอ่ะ you บอกก็ได้นะ เดี๋ยว I จะแบบสลับตำแหน่งให้ you ไปทำหน้าร้านไม่ต้องมาทำ drive thru อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเอาจริงๆแป้งเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะเขาไม่ต้องแคร์ก็ได้นะว่าแป้งจะอยากทำไหมเพราะอะไร เพราะมันคือหน้าที่ถูกปะคือ you เข้ามาทำงานที่นี่อ่ะเขาจัดอะไรมา you ก็ต้องทำมันเป็นหน้าที่ของ you ไม่ว่าแบบ you จะอยากทำตำแหน่งนี้หรือไม่อยากทำ you ไม่มีสิทธิ์งอแงว่าจะไม่อยากทำอะไรเงี้ย ซึ่งพอหลังจาก manager เข้ามาคุยกับแป้งแบบนี้แป้งก็เริ่มแบบโอเค รู้สึกว่าจะต้องปรับ mindset รู้สึกว่าเราจะต้องทำมันให้ได้ มันยากแค่แป๊บเดียวเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดไปเราอยู่แค่ไม่กี่เดือน ก็เลยรู้สึกว่าจะพยายามฝึกเต็มที่กับหน้าที่ใน drive thru ให้ได้ ก็เลยพยายามเรียนรู้งานใน drive thru ให้แบบเต็มที่นะคะ อะไรที่ผิดพลาดเนี่ยเราก็จะกลับมาแก้ไขแล้วก็ไม่กลับไปทำซ้ำอีก จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงแบบเดือนสุดท้ายของการทำงานอะไรเงี้ยแป้งรู้สึกว่าแป้ง pro Drive Thru มากๆทุกคนคือแป้งสนุกขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่กังวลในการจะทำตำแหน่งนี้แล้ว คือพอเวลาผ่านไปเนี่ยเราเริ่มชินกับภาษามากขึ้น เราก็จะฟังผ่าน headset ได้ไม่มีปัญหา ลูกค้าพูดไม่ชัด เราก็ยังรู้ว่าลูกค้าสั่งอะไร เพราะว่าเหมือนร่างกายมันเป็นแบบ muscle memory แล้วว่าโอเคคำนี้มามันต้องกดออเดอร์อะไร แล้วเราก็ตักอาหารไวขึ้น เราคิดเงินไวขึ้น มีข้อผิดพลาดน้อยลง เราฟังลูกค้าง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้การทำงาน flow ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วแป้งก็รู้สึกสนุกกับการทำ drive thru เวลาที่แบบมีรถมาต่อกันแบบ 5-6 คัน แป้งก็ไม่panic แล้วในช่วงท้ายๆที่ทำเพราะว่าเรารู้ว่ามันจะต้อง manage ยังไงนะคะ แล้วเราก็คุ้นชินเคยชินกับแรงกดดันนี้แล้ว นี่คือเป็นประสบการณ์การทำ drive thru ของแป้งคือแป้งจะเล่าเรื่องนี้เน้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แป้งรู้สึกว่าทำให้แป้งเติบโตขึ้นมากๆในการทำงานที่อเมริกาค่ะ นอกจากเรื่องของ interact กับลูกค้าแล้วนะคะ เราจะต้องมีpart ที่ดูแลร้านของเรานะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยด้วย ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยคือทำความสะอาดทุกอย่างจริงทุกคนทำความสะอาดเคาน์เตอร์ที่เราเสิร์ฟอาหารทำความสะอาดพื้น เวลาที่มันมีอาหารร่วงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปกวาดไปเช็ดไปถูทำความสะอาดล็อบบี้ที่ลูกค้ากินข้าวนะคะ เช็ดโต๊ะกวาดพื้นถูพื้นทุกอย่าง รวมถึงเอาขยะออกไปทิ้งนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยลูกค้าเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆในร้านนะคะ ถุงขยะใหญ่ๆในร้านนะคะ ก็คือเต็มวันละหลายรอบมากๆเราก็ต้องเอาขยะออกไปทิ้งเพราะว่าถ้าเกิดว่าขยะมันล้นพูนเวลาลูกค้ามากินในร้านมันก็จะดูไม่ดีใช่ไหมแล้วก็ต้องออกไปทิ้งตลอดค่ะ ถ้าช่วงไหนนะคะ ที่ร้านแบบไม่ได้busy มากๆเนี่ยเราก็จะต้องไปหาอะไรทำนะอย่างเช่นเช็ดกระจกเช็ดประตูเช็ดผนังที่มันเป็นรอยคราบต่างๆนะคะ เพื่อให้ร้านมันดูสะอาดเอี่ยมอ่องตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำตลอดนะคะ ก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำทุกคนแป้งบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปอเมริกา แล้วก็ไปกินข้าวที่ร้าน Panda Express นะคะ ทุกคนเข้าไปดูห้องน้ำได้เลยแป้งมั่นใจว่าห้องน้ำ Panda คือสะอาดแบบสะอาดแบบนอนได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำความสะอาดห้องน้ำนะคะวันละ2รอบเป็นอย่างต่ำนะ คือสะอาดมากจริง คือเรานะคะทั้งเช็ดกระจกห้องน้ำมีแบบล้างซิงค์ล้างมือ เช็ดโถส้วม ล้างโถส้วม ถูพื้นกวาดพื้นคือทำบ่อยมากๆนะคะ จนมันสะอาดมากๆจริง นอกจากนี้นะคะยังมีแบบ parking lot หรือว่าที่จอดรถด้านหน้าด้วยนะ ที่บางครั้งเนี่ยเวลาลูกค้าเขามาจอดรถมันจะมีอาหารมีขยะที่มันหล่นอยู่นะคะ เราก็ต้องเอาไปเก็บเพื่อให้ภาพรวมของร้านเนี่ยมันดูสะอาดค่ะ คือ Panda เป็นร้านที่ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดมากจริงๆทุกคนกะปิดร้านนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดล้างอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยพื้นนะคะ ทุกคืนเนี่ยจะมีการล้างแบบน้ำร้อนราดแล้วก็ถูน้ำยาอีกรอบคือสะอาดมากจริงๆคือแป้งยังไม่เคยเจอแมลงหรืออะไรที่แบบเจอในร้านเลยเพราะว่าสะอาดมากๆแป้งว่าที่เขาให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดมากๆนะคะเพราะว่าร้าน Panda เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์ที่มีการตรวจความสะอาดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่แป้งเคยเจอแป้งเคยเจอ2รอบคือเหมือนมีเป็นเหมือน headquarter อ่ะเขาจะลงมาตรวจมาตรฐานของร้านว่าโอเค อันนี้เช็ดเป็นยังไงบ้าง เก้าอี้สะอาดไหมกระจกสะอาดไหมเคาน์เตอร์สะอาดไหมอาหารต่างๆทำได้มาตรฐานไหมห้องน้ำเป็นยังไง พื้นครัวเป็นยังไงลื่นไหมคุณดูแลถังขยะยังไงบ้างคือเขาจะตรวจละเอียดมากๆดังนั้นเนี่ย manager เขาก็จะ มีการแบบบังคับให้พนักงานทำความสะอาดตรงเนี้ยให้มันแบบสะอาดตลอดเวลา ซึ่งเอาจริงๆอ่ะการที่ร้านมันสะอาดมันไม่ได้ดีแค่กับการตรวจแล้วแบบผ่านมาตรฐานอะแต่มันดีกับทางลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเออร้านนี้มันสะอาดจังเราอยากจะแวะมาบ่อยๆ หรือแม้แต่การทำงานของพนักงานเองอะการทำงานในสภาพแวดล้อมที่มันสะอาดเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเรามีแรงทำงานมากกว่าอยู่ในที่ที่เอ้ยมันมีกลิ่นเหม็นมันมีแต่คราบอะไรเต็มไปหมดนะคะคือมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ลักษณะการทำงานที่แป้งบอกไปทั้งหมดนะคะคือ front of house เนี่ยคือพนักงานทำทั้งหมดก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่า manager ไม่ทำนะคะคือในการทำงานแต่ละกะเนี่ยเราจะมี shift manager ก็มี head manager ใช่ไหมคะคือนอกจากเขาจะดูแลความเรียบร้อยภาพรวมของร้านแล้วเนี่ยเขาก็จะลงมาช่วยทำอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยนะบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอเขาออกไปตัดหญ้าออกไปเก็บขยะที่ parking lot ก็มีหรือว่าเออมาช่วยเช็ดกระจก มาช่วยแบบล้างนู่นล้างนี่เช็คของอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่ลักษณะของการที่ manager ใหญ่เนี่ยจะสั่งแต่ลูกน้องตัวเล็กๆไปทำแต่มันจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าเกิดใครว่างอยู่ตอนนั้นใครสะดวกตอนนั้นก็คือไปช่วยกันทำใน part ต่างๆค่ะคือเราจะไม่ยืนอยู่นิ่งๆถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เราว่างเราก็จะไปหาอะไรทำทันทีการทำงานที่ Panda มันก็เลยเป็นการทำงานที่ค่อนข้าง active แล้วก็ตื่นตัวตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้ยืนนิ่งๆเลยตลอดวันอันนี้มาแชร์เป็นประสบการณ์ที่แป้งเจอจากการทำงานที่ Panda นะคะว่าแบบเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเป็นประสบการณ์ที่ดีเนี่ยคือแป้งรู้สึกว่าเพื่อนที่ร้านเนี่ยดีมากๆเพื่อนที่ร้าน Panda Express นะคะจะไม่ได้มีแค่คนอเมริกันจะมีเด็กจากจาเมกาเด็กจากโดมินิกันอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาทำงานด้วยกันเยอะมากๆแล้วก็ทุกคนคือ nice มากทุกคนคือช่วยกันทำงานแบบใจดีมากๆค่ะแล้วก็ manager นะคะจริงๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ strict นะในกฎระเบียบต่างๆใช่ไหมบางครั้งเขาก็จะดุถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กดีขยันแล้วก็ถ้าเกิดเรา strict กับเขาเนี่ยจริงๆเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆนะคะทุกคนคือแบบช่วยเหลือเราตลอดเวลาที่สำคัญคือแบบชอบเลี้ยง Starbucks ชอบเลี้ยงน้ำมากๆทุกคนแป้งกิน Starbucks บ่อยมากตอนที่ทำงาน Panda กินเหมือนน้ำเปล่าเลยอะเพราะว่าเขาชอบซื้อมาเลี้ยงตลอดเวลาแล้วก็อีกอย่างที่แป้งรู้สึกว่าดีมากๆคือการทำงาน Panda Express เนี่ยเราได้เจอกับลูกค้าแล้วก็ต้องรับมือกับปัญหาตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษแบบเยอะมากๆมันคือมันเกินแบบความคาดหวังเรามากๆทุกคนการได้คุยกับลูกค้าการได้รับออเดอร์ผ่าน Drive Thru การแก้ปัญหาทุกอย่างโดยที่เราต้องพูดอิงอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากแต่มันทำให้ skill ภาษาของเรานะคะพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากจริงๆค่ะส่วนประสบการณ์ที่แป้งรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากก็มีเหมือนกันนะคะอย่างที่เล่าไปตอนแรกแล้วเนาะคือเรื่องของ Drive Thru ใช่ไหมที่การทำแรกๆเนี่ยมันยากมากๆเรารู้สึก struggle เรารู้สึก suffer มากๆในการทำมันแต่ว่าพอเราเริ่มมองหาด้านดีๆของมันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะผ่านมันไปให้ได้เนี่ยมันก็ทำให้ได้ประโยชน์กับเราเนี่ยหลายๆเรื่องเหมือนกันค่ะอีกอย่างที่ยากนะคะในช่วงแรกๆก็คือเรื่องของการจำเมนูที่แป้งบอกไปว่าเมนูของ Panda Express มันมีเยอะมากแล้วก็เวลาที่เรารับออเดอร์ลูกค้านะคะแล้วก็คุยกันในร้านเนี่ยเราจะไม่ได้พูดเป็นชื่อเมนูตลอดเวลาเพราะว่าชื่อเมนูมันยาวใช่ปะเราจะจำเป็นรหัสค่ะซึ่งเดี๋ยวแบบแป้งขึ้นไว้ให้ว่าแต่ละอันมันเรียกว่าอะไรบ้างอย่างเช่นข้าวเนี่ยมันก็จะมีข้าวอยู่ประมาณ2แบบแต่ละแบบก็จะมีรหัสต่างกันมีเส้นมีผักเนื้อต่างๆเมนูผัดต่างๆเนี่ยก็จะมีรหัสของมันว่าโอเคเป็นไก่ไก่เบอร์อะไร C1 C2 C3 คืออะไรเราต้องแบบจำให้ได้ เพราะว่าเมนูต่างๆ รหัสต่างๆนะคะ มันราคาไม่เท่ากัน เวลาที่เราสื่อสารกับพนักงานข้างในเนี่ย เราจะไม่สามารถมานั่งพูดว่าเออ orange chicken วันละ 10 รอบ100รอบได้เราต้องพูดเป็นรหัสไปเลยว่าโอเค C1 C2 C3 อะไรอย่างงี้ คือมันจะง่ายกว่า วิธีการทำงานก็คือเวลาที่ลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์เนี่ย เราก็จะเขียนไว้ข้างกล่องนะคะว่าโอเค ลูกค้าสั่ง side เป็นอะไร ลูกค้าสั่ง entree เป็นอะไร เราก็จะใส่เป็นรหัสเพื่อที่เวลาเราทำงานกับคนอื่นนะคะเรามีหน้าที่รับออเดอร์อย่างเดียว แต่เพื่อนคนข้างๆอ่ะมีหน้าที่ตักออเดอร์ เราก็จะแบบแบ่งกันไง เราเขียนให้เขาแหละเขาก็ไปตักต่อให้มันเป็นออเดอร์ที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ก็คือเวลาที่เราทำงานร้านอาหารงานบริการเราก็จะเจอลูกค้าที่แปลกๆอยู่บ่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็เจอหลายครั้งเวลาที่แบบเราทำ drive thru อย่างเงี้ยเราทำออเดอร์ผิดอ่ะลูกค้าก็บ่นเรา หรือบางครั้งเราไม่ได้ทำผิดนะ แต่ลูกค้าสั่งผิดแล้วก็วีนเราอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน คือก็เคยเจอลูกค้าที่โวยวายว่าแบบเดี๋ยวจะไป complain นะทั้งที่จริงๆอะเขาเป็นคนสั่งผิดอะไรเงี้ยเราก็เออทำอะไรไม่ได้นะคะ เราก็ทำได้แค่แบบโอเค sorry ขอโทษให้คูปองอะไรไป คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ผิดเรารู้อยู่แก่ใจนะ แต่ว่าเราเถียงลูกค้าไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะ ก็เลยต้องแบบทำใจให้สบายปล่อยวางอะไรเงี้ยก็เจอลูกค้าแปลกๆเยอะคือแป้งเคยเจอลูกค้าที่มาสั่ง drive thru แล้วก็แบบพอมาถึง window ที่เขารับอาหารแล้วเขาก็แบบโอ้ขอแต่งงานด้วยทุกคน <laughs> คือตลกมากคือแบบว่าเหมือนเขาน่าจะ high อ่ะน่าจะเมามาสั่งข้าวแล้วก็แบบเออแต่งงานกับฉันไหมอะไรเงี้ยฉันบอกอ๋อไม่ว่างอ่ะต้องรับออเดอร์อะไรเงี้ยคือตลกมากจริงเออก็จะมีอะไรแปลกๆอย่างงี้นะคะก็คือขำๆดี แล้วก็มาถึง part แบบ recommendation แล้วกันค่ะว่าแป้งอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มองมองอยู่ว่าอยากจะไปทำงาน Panda Express นะ อย่างแรกนะคะแป้งรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องจำไว้ใส่ใจก็คือทุกคนต้องเป็นคนขยันค่ะ การทำงาน Panda Express เนี่ยไม่มีคำว่าชิลทุกอย่างคืองานหนักมาก คือเท่าที่แป้งเล่าไปใช่ไหมคือทุกคนต้องทำหลายอย่างในวันเดียว แล้วก็ทุกคนจะไม่สามารถยืนนิ่งๆได้เลย ทุกคนจะไม่สามารถแบบเอ้ยไม่มีลูกค้าเป็น Cashier ก็เลยยืนเฉยๆรอจนกว่าลูกค้าจะเข้ามา อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เลย ทุกคนจะต้องแบบทำตัวให้active ทุกคนต้องไปหาอะไรทำระหว่างที่รอลูกค้าเข้านะคะ ทุกคนต้องแบบเสนอตัวทำเยอะๆนะคะ อย่างเช่นสมมติอะไม่มีลูกค้าเราก็บอกว่าเอ้ยเราขอไปเช็ดกระจกระหว่างรอเอ้ยเราขอไปล้างห้องน้ำระหว่างรอแล้วกัน เพื่อให้มันแบบว่ามีอะไรทำและแป้งบอกเลยว่าการเป็นคนขยันในที่ทำงานที่เป็นแบบ Asian culture แบบเนี้ยจะทำให้ทุกคนแบบได้ประโยชน์มากๆ เพราะว่า manager หรือว่าหัวหน้านะคะ เขาจะไว้ใจวางใจให้เราทำงานค่ะทุกคน เพราะเขาเห็นว่าเออเราเป็นคนที่แบบไม่ต้องรอให้สั่งแต่รู้ว่าต้องทำอะไรอะ่ะ คือเราเป็นคนขยัน เราเป็นเด็กขยัน เราเป็นเด็กน่ารักนะคะ แต่เนี่ยเวลาที่มันมีโอกาสต่างๆเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเราก่อน ตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องของตารางการทำงาน คือเด็กในร้านแพนด้าเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้มาทำงานกะแบบเยอะๆเท่า ๆกันด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าเขาประเมินแล้วว่าโอเค วันนี้เนี่ยมีคนขาด 1 คน 2 คน และเขารู้สึกว่าวันนี้เป็นแบบวันที่ busy เขาก็ต้องประเมินว่าพนักงานคนไหนที่เขาอยากจะเอาเข้ามา fill gap ใน schedule นั้น เพื่อให้ ร้านมัน run ได้ flow ร้านมัน run ได้แบบว่า smooth ที่สุดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนคนนั้นที่เขานึกถึงอันดับแรกเวลาที่เขาจะจัดตารางงานทุกคนเขาก็จะเลือกเราก่อน และการที่เราแบบได้รับเลือกทำงานบ่อยๆในสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะมีชั่วโมงการทำงานที่เยอะขึ้นแล้วเราก็จะได้ OT นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่า OT ในอเมริกามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่าแรงสูงแล้วมันคุ้มมากๆ คือนี้ก็พูดจากใจของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกรักตอนที่เราทำงานที่แพนด้านะคะแป้งได้ทำงานแบบเปิดร้านปิดร้านเนี่ยบ่อยมากๆ แล้วก็ได้มาทำงานในช่วง gap บางวันที่มันไม่ใช่ตารางแป้งเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าเออขอให้มาช่วยได้ไหมเพราะว่าวันนี้เป็นแบบวันที่ขาดคนอะไรเงี้ย คือเขาจะนึกถึงเราก่อนแล้วเราก็จะได้ชั่วโมงการทำงานเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือถ้ามีโอกาสนะคะสำหรับใครที่แบบได้ทำ front of house นะ แป้งอยากให้ทุกคนทำตำแหน่ง drive thru <laughs> คือแป้งเข้าใจว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ยาก แล้วก็อาจจะทำให้เรากลัวมากๆในช่วงแรก แต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตเพื่อนๆ แบบแน่นอน ภาษาอังกฤษของทุกคนจะ skill พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างคาดไม่ถึง ทุกคนจะมองกลับไปแล้วก็แบบโหนี่เราพูดอังกฤษได้ขนาดนี้เราฟังอังกฤษได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าเราคุ้นเคยกับภาษาจากการใช้มันซ้ำๆมันค่ะภายใต้สภาพแวดล้อมที่มันกดดันด้วยแล้วแบบทุกคนต้องทั้งใช้ภาษาแล้วก็แบบแก้ปัญหาโดยใช้ภาษาอังกฤษอ่ะมันทำให้ทุกคนเก่งขึ้นมากๆแน่นอนค่ะ แล้วก็แบบ mindset ของทุกคนในการทำงานต่อการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย เพราะว่า drive thru นี่แหละแป้งแนะนำมากๆว่าให้ลองทำค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือเรื่องของเหรียญต่างๆ เงินดอลแบงก์ต่างๆนะคะ ทุกคนพยายามดูข้อมูลไปก่อนว่าเหรียญมันมีอะไรบ้าง แบงก์มันมีอะไรบ้าง เพราะว่าทันทีที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเราจะได้ทำตำแหน่ง Cashier แน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแม่นเหรียญไม่ค่อยแม่นแบงก์เนี่ยทุกคนจะทอนผิดทอนถูก แล้วก็แบบจะรู้สึกแบบ panic เวลาที่เราต้องนับเงิน ซึ่งแป้งเป็นมาก่อน คือแป้งนับเหรียญดอลไม่เป็นเลยทุกคน คือตอนที่เข้าไปทำ Cashier คือ blank มาก เขาให้นับเหรียญว่าอันเนี้ยรวมกันแล้วเป็นกี่ดอลใช่ปะคือแป้งนับอยู่นั่นอะแบบนับไม่ถูกบวกเลขผิดบวกเลขถูกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหรียญนี้มันคืออะไรดังนั้นก็พยายามศึกษาข้อมูลไปก่อนเวลาไปทำงานจะได้ง่ายขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่แป้งเคยไปทำงานที่ Panda Express ในอเมริกานะคะ มาแชร์ไว้นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังอยากจะมาทำงานที่นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Realpangk ด้วยนะคะ วันนี้แป้งไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ